สวัสดีครับผมสวัสดีครับสำหรับผู้ติดตามในช่องนี้นะครับของ TikTok นะฮะแล้วก็ใน Facebook ของยีไซขาวนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวเลข เมื่อวานเราคุยเลข0เนาะ000เนาะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเลข1นะครับความหมายของเลข1ในเบอร์มือถือนะครับจะเป็นตัวอะไรมั่งนะมาเรามาคุยกัน สำหรับเลข1นะครับก็คือเป็นเลขประจำวันอาทิตย์นะครับความหมายของเลข1คือเลขผู้นำนะครับเป็นคนที่ ชอบทำอะไรชอบแบบ ทำด้วยตัวเองไม่ค่อยหวังพึ่งใครนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเลขหนึ่งเนี่ย จะเป็น อยู่กับพวกนักปกครองหรือว่าเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ยจะดีนะฮะ เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะครับมีน้ำใจใจกว้างนะเด็ดเดี่ยวนะเลขหนึ่งนะ เป็นเลขผู้นำเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีนะครับคิดจะทำอะไรนี่ลงมือทำนี่ มักจะทำก่อนแล้วก็สำเร็จ นะครับ เป็นหัวหน้าคนเจ้าคนนายคนดีนะฮะแล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงในเมื่อเลขหนึ่งเป็นเลข เกี่ยวกับผู้นำแล้วเวลามาอยู่กับศูนย์จะเป็นยังไงนะครับ เลข0110นะครับเป็นคน นิสัยเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงรักอิสระนะครับทำสิ่งที่ต้องแบบ ลงมือทำเองอ่ะจะทำอะไรแบบไม่ค่อยหวังพึ่งใครนะครับเย็นหยิ่งทรนง กล้าตัดสินใจนะครับปัดไอ คือความตั้งใจเวลาทำอะไรนี่คือตั้งใจจะทำแล้วทำแบบสุดยอดนะครับทำแบบตั้งใจทำดีเลยการงานธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารดี เขาเรียกอะไร แต่ว่า ทำงานเกี่ยวกับคนจำนวนมากระวังนะครับเจอลูกอิจฉาเยอะ คนอิจฉาเยอะนะครับถึงจะเป็นผู้นำก็แล้วแต่บางทีก็ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับเจ้านายไม่เมตตานะ ถึงทำดีถ้าเป็นลูกน้องคนนะ เจ้านายไม่เมตตานะทำดีแทบตายมันคนไม่เห็นค่านะครับ เลข01นะครับ แล้วก็ชอบเป็นคนชอบเดินทางนะเป็นคนเดินทางแต่เลข01เนี่ย เหมือนกับเขาลองวิชาเนาะปัญหาจะเข้ามาหาบ่อยนะครับแต่ก็เป็นคนแก้ปัญหาเก่งนะครับ แต่ข้อเสียนะครับมันไม่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เจ้านายไม่เมตตานะครับแล้วก็เรื่องด้านสุขภาพก็ระวังเรื่องสายตา นะครับเกี่ยวกับพวกโรคสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงโรคผิวหนังความดันโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดนะครับ โดยความหมายแล้ว01เนี่ยถ้าไปอยู่ในเบอร์มือถือนะครับแนะนำไม่ให้ใช้นะครับถ้าใครมีก็ให้เปลี่ยนออกเราหาตัวหนึ่งไปคู่กับเลขอื่นดีกว่า ไปคู่กับพวกเลขตัวอื่นที่มีความหมายดีๆมันจะส่งผลกับเลขตัวนั้นมันจะดีนะครับแต่ถ้าอยู่กับคู่กับเลขศูนย์แล้ว ไม่แนะนำให้ใช้นะครับก็ขอบอกไว้ตรงนี้นะฮะถ้าใครมี01ในเบอร์มือถือนะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะฮะไม่ต้องเก็บไว้นะครับไม่ต้องนึกเสียดายแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับEP ต่อไปเราจะพูดถึง เลข2นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ